คุณสนั่น อังอุบลกุล สำเร็จมัธยมศึกษาตอนปลายจาก Winter Park High School รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเป็นนักเรียนทุน เอ เอฟ เอส รุ่นที่ สี่ ระหว่างศึกษาที่ เอ ซี ซี สำเร็จอาชีวศึกษาจากโรงเรียนอัสสัมชัญพาณิชยการรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด สำเร็จขั้นอุดมศึกษาปริญญาตรีสาขาบริหารธุรกิจ จากมหาวิทยาลัยโอ๊กเลนทอปรัฐจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา และได้รับปริญญาบัตรหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรภาครัฐร่วมเอกชน ปรอรุ่น สาม จากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ประวัติการทำงาน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการ บริษัทศรีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน และบริษัทในเครืออีก ยี่สิบเอ็ด แห่ง ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารบริษัทสสหธาราไทยแลนด์จำกัด และบริษัทในเครืออีก เจ็ด แห่ง ประธานกรรมการอำนวยการบริษัทชาร์ปเนอร์ อี เอ็ม ซี จำกัด จังหวัดลำพูน รองประธานกรรมการโรงแรมไฮแอทรีเจนซี่หัวหิน กรรมการบริหารบริษัทชีวาสมอินเตอร์เนชั่นแนลเฮลท์รีสอร์ทจำกัด ด้านสังคม ดำรงตำแหน่งกงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ สาธารณรัฐมาลดีฟส์ประจำประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิการศึกษาและวัฒนธรรมสัมพันธ์ไทยนานาชาติ เอ เอฟ เอส ประเทศไทย American Field Service Foundation ประธานคณะกรรมการพลังงานหอการค้าไทย ประธานคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่งกรุงเทพ ประธานกรรมการส่งเสริมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประธานกรรมการมูลนิธิโลเกชั่น นายกสมาพันธ์สมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนในเครือมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญพาณิชยการ ประธานกิตติมศักดิ์ World President Organization ดับเบิลยู พี โอ Thailand Chapter รองประธานกรรมการพัฒนาคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รางวัลเกียรติยศที่ได้รับ ได้รับพระราชทานปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับพระราชทานปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาการจัดการ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากมหาวิทยาลัยศรีปทุม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศาสตราจารย์ที่ปรึกษาของมหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่ง กรุงเทพ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับคัดเลือกให้เป็นนายจ้างดีเด่น Boss of the Year ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จากสมาคมเลขานุการสตรีแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัล เอ เอฟ เอส President's Award จาก เอ เอฟ เอส โลกเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับเลือกเป็นนักอุตสาหกรดีเด่นจากกระทรวงอุตสาหกรรม ได้รับรางวัลเพชรพาณิชย์จากกระทรวงพาณิชย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในโอกาสครบรอบ เก้าสิบ ปีของกระทรวงพาณิชย์ ได้รับรางวัลนักทรัพยากรมนุษย์ดีเด่นแห่งประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จากสถาบันทรัพยากรมนุษย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้รับรางวัลให้เป็นผู้บริหารด้านการอนุรักษ์พลังงานในโรงงานควบคุมดีเด่น Thailand Energy Award สองพันแปด จากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเพียงบางส่วนของตำแหน่งทางสังคมและรางวัลเกียรติยศที่ได้รับ